เมืองชายฝั่งระยองร้อนระอุด้วยแสงแดดยามบ่าย กลิ่นเกลือทะเลผสมฝุ่นดินลอยฟุ้งในอากาศ เสียงค้อนตีเหล็กดังก้องจากไซต์ก่อสร้าง เศรษฐีชัยวัฒน์ยืนมองจากรถลีมูซีนสีดำ เด็กชายผอมบางยกอิฐด้วยมือหยาบกร้าน เหงื่อไหลหยดลงพื้นทรายร้อนระยิบ ชัยวัฒน์ขมวดคิ้วด้วยความสงสัยลึกๆ เด็กคนนี้ดูคุ้นตาอย่างประหลาด ใบหน้าดำคล้ำเต็มไปด้วยฝุ่นผง ดวงตาคู่เล็กแวววาวด้วยความมุ่งมั่น ชัยวัฒน์สัมผัสความรู้สึกแปลกในอก เหมือนมีเงามืดซ่อนอยู่ในใจเขา ยี่สิบปีก่อนเขาเคยสูญเสียอะไรบางอย่าง ความทรงจำเลือนรางเหมือนหมอกยามเช้า เขาเดินลงจากรถด้วยก้าวย่างหนักแน่น ฝุ่นแดงก่อรองเท้าหนังเงาวับ เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองอย่างระวังตัว ชัยวัฒน์ถามชื่อด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เด็กชายตอบว่าเขาชื่อต๋อง เสียงแหบพร่าจากการทำงานหนัก ชัยวัฒน์รู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติ ชื่อนั้นดังก้องในหูราวระฆัง เขาเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนมาก่อน ภาพในอดีตแวบเข้ามาในความคิด ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ในความมืด เสียงกรีดร้องดังก้องในคืนฝนตก ชัยวัฒน์ส่ายหัวเพื่อขจัดความทรงจำ เขามองต๋องที่ยังคงยกอิฐต่อ เด็กชายดูเหนื่อยล้าแต่ไม่ยอมหยุด ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความเจ็บปวดแปลกๆ เขาเดินเข้าไปใกล้เพื่อดูให้ชัด ผิวของต๋องเต็มไปด้วยรอยแผลเก่า รอยแผลบางอันดูเหมือนจงใจทำให้ ชัยวัฒน์สัมผัสความเย็นเยือกในใจ มีบางอย่างผิดปกติในที่แห่งนี้ ไซต์ก่อสร้างนี้เต็มไปด้วยความลับ เสียงเครื่องจักรดังกลบคำพูดคน กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกลิ่นเหงื่อ ชัยวัฒน์สังเกตเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ชายคนนั้นจ้องต๋องด้วยสายตาเย็นชา เขาสวมหมวกนิรภัยสีเหลืองสกปรก มือหนากำกำปั้นแน่นราวพร้อมต่อสู้ ชัยวัฒน์รู้สึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ เขาถามต๋องว่าใครเป็นคนดูแล ต๋องชี้ไปที่ชายหมวกเหลืองนั้น ชื่อของชายคนนั้นคือเสี่ยดำ ทุกคนในไซต์ดูหวาดกลัวเขา ชัยวัฒน์สัมผัสความตึงเครียดในอากาศ มีบางอย่างไม่ถูกต้องในสายตาเสี่ยดำ เขามองต๋องเหมือนมองเหยื่อ ชัยวัฒน์ตัดสินใจสอบถามคนงานอื่น คนงานกระซิบด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว เสี่ยดำเป็นคนโหดร้ายและลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน บางคนบอกว่าเขาเคยฆ่าคนมา ชัยวัฒน์รู้สึกหนาวสันหลังโดยไม่รู้ตัว เขาเดินกลับไปที่รถด้วยใจหนักอึ้ง ภาพของต๋องยังติดอยู่ในความคิด เด็กชายคนนั้นเหมือนเงาสะท้อนอะไรบางอย่าง ชัยวัฒน์นั่งลงในรถแล้วหลับตา ความทรงจำเก่าเริ่มคืบคลานกลับมา ผู้หญิงคนนั้นในอดีตชื่อนวลจันทร์ เธอเคยเป็นคนรักของเขาเมื่อนานมา ทั้งสองเคยฝันถึงอนาคตร่วมกัน แต่คืนหนึ่งทุกอย่างพังทลายลง ชัยวัฒน์จำได้ถึงกลิ่นเลือดในอากาศ เสียงฝนตกหนักกลบทุกอย่างเงียบ เขาสูญเสียนวลจันทร์ไปในคืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ตำรวจบอกว่าเธอหายตัวไปเฉยๆ แต่ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความผิดในใจ เขานึกถึงเด็กชายที่อาจมีอยู่ นวลจันทร์เคยบอกว่าเธอตั้งครรภ์ ชัยวัฒน์ไม่เคยเชื่อคำพูดนั้น เขาคิดว่าเธอโกหกเพื่อผูกมัดเขา แต่ตอนนี้เขารู้สึกถึงความสงสัย ต๋องอาจเป็นมากกว่าเด็กงานก่อสร้าง ชัยวัฒน์มองออกไปนอกหน้าต่างรถ ท้องฟ้าชายฝั่งเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว เมฆฝนก่อตัวหนาที่ยอดฟ้า กลิ่นฝนใกล้เข้ามาผสมกลิ่นทะเล เขาตัดสินใจกลับไปที่ไซต์พรุ่งนี้ บางอย่างในใจบอกว่าเขาต้องรู้ความจริง ต๋องอาจเป็นกุญแจสู่ความลับนั้น ชัยวัฒน์สัมผัสความหนาวในกระดูก ลางร้ายบางอย่างกำลังคืบคลานมา ในคืนนั้นเขานอนไม่หลับเลย เสียงคลื่นทะเลดังก้องในหูเขา ภาพของต๋องผสมกับนวลจันทร์ในฝัน ชัยวัฒน์ตื่นขึ้นด้วยเหงื่อชุ่มตัว เขารู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยมี บางอย่างในอดีตกำลังตามหาเขา เช้าวันต่อมาเขากลับไปที่ไซต์ แสงแดดยามเช้าสว่างจ้าบนทราย กลิ่นคอนกรีตผสมกลิ่นน้ำเค็ม ต๋องยังคงทำงานด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า ชัยวัฒน์เดินเข้าไปหาด้วยใจเต้นแรง เขาถามต๋องถึงพ่อแม่ของเด็กชาย ต๋องเงียบไปก่อนตอบด้วยเสียงเบา เขาไม่เคยรู้จักพ่อของตัวเอง แม่ของเขาตายตั้งแต่เขายังเด็ก ชัยวัฒน์รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขามองต๋องด้วยสายตาตื่นตระหนก เด็กชายคนนี้อาจเป็นลูกของเขา แต่แล้วเสี่ยดำก็เดินเข้ามาใกล้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เขาบอกชัยวัฒน์ให้หยุดถามคำถาม น้ำเสียงของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ชัยวัฒน์รู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เขาก้าวถอยหลังด้วยความระวังตัว ต๋องมองทั้งสองด้วยความสับสน ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องหาคำตอบ แต่บางอย่างบอกว่าเวลากำลังหมดลง เสี่ยดำอาจรู้ความลับมากกว่าที่เห็น คืนนั้นมีข่าวร้ายมาถึงชัยวัฒน์ คนงานคนหนึ่งถูกพบตายในไซต์ ศพเต็มไปด้วยรอยมีดที่โหดร้าย ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น เขานึกถึงต๋องและรีบโทรหาตำรวจ แต่สายตาของเสี่ยดำยังติดอยู่ในใจ ความลับของอดีตเริ่มเผยตัวออกมา ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ามัน แต่ความจริงอาจน่ากลัวกว่าที่คิด เขานั่งลงและจ้องมองทะเลมืดมิด คลื่นซัดฝั่งดังเหมือนเสียงร้องไห้ บางอย่างกำลังรอเขาอยู่ในเงามืด ชายฝั่งระยองตื่นขึ้นด้วยหมอกบางเบา กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นดินเปียกชื้น เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องในยามเช้า ชัยวัฒน์ยืนอยู่หน้าประตูไซต์ก่อสร้าง หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกังวล ข่าวการตายของคนงานยังค้างในใจ ศพที่พบเต็มไปด้วยรอยมีดลึก เลือดแห้งกรังเกาะพื้นทรายแดง ชัยวัฒน์มองหาต๋องในกลุ่มคนงาน เด็กชายยกอิฐด้วยสีหน้าเงียบขรึม เหงื่อหยดลงจากหน้าผากดำคล้ำ ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เขาสัมผัสสายตาเย็นชาของเสี่ยดำ ชายคนนั้นยืนอยู่มุมซ้ายเงียบๆ หมวกนิรภัยสีเหลืองสกปรกเอียงเล็กน้อย มือของเขากำบางอย่างในกระเป๋า ชัยวัฒน์เดินเข้าไปหาต๋องอย่างระวัง เขาถามเด็กชายถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ต๋องส่ายหน้าด้วยความกลัวชัดเจน เขาไม่เห็นอะไรในความมืดนั้น แต่เสียงกรีดร้องยังดังในหูเขา ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ เขามองไปรอบๆด้วยสายตาสังเกต เครื่องจักรส่งเสียงดังสนั่นน่ารำคาญ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยฟุ้งในอากาศ คนงานอื่นหลบสายตาด้วยความหวาดกลัว ชัยวัฒน์ตัดสินใจเดินไปหาเสี่ยดำ ก้าวเท้าของเขาดังบนพื้นกรวด เสี่ยดำยิ้มมุมปากอย่างเยาะเย้ย เขาบอกชัยวัฒน์ให้หยุดสอดรู้สอดเห็น น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยคำขู่ ชัยวัฒน์รู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เขาถอยหลังแต่ยังจ้องตาเสี่ยดำ บางอย่างในสายตานั้นดูคุ้นเคย เหมือนเขาเคยเห็นมันเมื่อนานมา ชัยวัฒน์นึกถึงนวลจันทร์อีกครั้ง ภาพของเธอในคืนฝนตกหนัก เสียงร้องไห้ผสมกับสายฝนเย็น เขาส่ายหัวเพื่อขจัดความทรงจำ แต่ความสงสัยในใจยิ่งเพิ่มมากขึ้น ต๋องอาจเป็นลูกชายของเขาจริงๆ ชัยวัฒน์ตัดสินใจแอบดูที่พักคนงาน ในตอนบ่ายแสงแดดร้อนแผดเผา กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นอาหารเก่าเหม็น ที่พักเป็นเพิงไม้เก่าโทรม พื้นดินแข็งเต็มไปด้วยฝุ่นผง ชัยวัฒน์ซ่อนตัวหลังกองอิฐสูง เขามองต๋องนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ เด็กชายหยิบของบางอย่างจากกระเป๋า มันเป็นสร้อยคอเก่าๆสีเงิน ชัยวัฒน์รู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ สร้อยนั้นเหมือนของนวลจันทร์ทุกประการ เขาเคยซื้อให้เธอเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน หัวใจของเขเต้นแรงด้วยความตื่นตระหนก ต๋องเก็บสร้อยนั้นด้วยความระมัดระวัง ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องหาคำตอบ แต่แล้วเงาดำปรากฏขึ้นด้านหลัง เสี่ยดำยืนอยู่ด้วยท่าทางน่ากลัว เขาจ้องต๋องด้วยสายตาเหมือนนักล่า ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความเย็นในอากาศ เขาต้องปกป้องต๋องจากอันตรายนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าเสี่ยดำต้องการอะไร ชัยวัฒน์ตัดสินใจติดตามเสี่ยดำเงียบๆ ในตอนเย็นท้องฟ้าเริ่มมืดลง เมฆฝนก่อตัวหนาที่ยอดเขา กลิ่นฝนใกล้เข้ามาผสมกลิ่นทะเล เสี่ยดำเดินไปที่โกดังร้างด้านหลัง ชัยวัฒน์ตามไปด้วยก้าวเท้าสั่นเทา โกดังเก่าเต็มไปด้วยฝุ่นและสนิม กลิ่นเหล็กผสมกลิ่นน้ำมันเก่า ชัยวัฒน์แอบมองผ่านหน้าต่างแตก เสี่ยดำคุยกับชายแปลกหน้าอีกคน ทั้งสองกระซิบด้วยน้ำเสียงตึงเครียด ชัยวัฒน์ได้ยินคำว่าตองในบทสนทนา หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก พวกเขาวางแผนบางอย่างเกี่ยวกับเด็กชาย ชัยวัฒน์สัมผัสความกลัวที่เพิ่มขึ้น เขาต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่การเคลื่อนไหวอาจเป็นอันตราย ชัยวัฒน์ตัดสินใจถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์ แสงแฟลชสว่างวาบในความมืด เสี่ยดำหันมองด้วยสายตาดุร้าย ชัยวัฒน์วิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก เสียงฝีเท้าดังตามหลังเขาอย่างรวดเร็ว เขาวิ่งผ่านกองทรายและเครื่องจักร ลมหายใจของเขาหอบหนักในลำคอ กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเหงื่อของตัวเอง ชัยวัฒน์ซ่อนตัวหลังรถบรรทุกเก่า หัวใจเต้นดังจนกลัวว่าจะถูกยิน เสี่ยดำเดินผ่านไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาหลบหนีมาได้หวุดหวิด เขากลับไปที่รถด้วยขาสั่นเทา ในรถเขาตรวจดูภาพที่ถ่ายได้ ชายแปลกหน้าคนนั้นถือมีดเปื้อนคราบ คราบนั้นดูเหมือนเลือดแห้งกรัง ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความหนาวในใจ ภาพของศพคนงานแวบเข้ามาในความคิด การตายนั้นอาจไม่ใช่อุบัติเหตุ เสี่ยดำอาจเป็นฆาตกรที่แท้จริง ชัยวัฒน์นึกถึงต๋องและสร้อยคอนั้น เด็กชายอาจตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง เขาตัดสินใจไปหาตำรวจในวันรุ่งขึ้น แต่ความกลัวยังคงก่ออยู่ในใจ ในคืนนั้นฝนตกหนักทั่วระยอง เสียงฟ้าร้องดังก้องราวคำเตือน ชัยวัฒน์นอนมองเพดานในความมืด ภาพของนวลจันทร์กลับมาหลอกหลอน เขานึกถึงคืนที่เธอหายตัวไป กลิ่นเลือดในอากาศยังชัดเจน ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความผิดในใจ เขาอาจมีส่วนในโศกนาฏกรรมนั้น ตองอาจเป็นผลจากความผิดพลาด ชัยวัฒน์ลุกขึ้นนั่งด้วยความกระวนกระวาย เขาต้องปกป้องเด็กชายไม่ว่าจะเกิดอะไร แต่เสี่ยดำดูเหมือนรู้มากเกินไป ชายคนนั้นอาจรู้ความลับของอดีต เช้าวันต่อมาแสงแดดสว่างจ้า กลิ่นคอนกรีตผสมกลิ่นน้ำเค็ม ชัยวัฒน์เดินไปที่สถานีตำรวจ เขาเล่าเรื่องศพและเสี่ยดำ ตำรวจมองเขาด้วยสายตาสงสัย พวกเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานชัดเจน ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความสิ้นหวัง เขาต้องหาทางพิสูจน์ความจริงเอง เมื่อกลับมาที่ไซต์เขามองหาตอง เด็กชายหายไปจากกองอิฐนั้น ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความตื่นตระหนก เขาถามคนงานด้วยน้ำเสียงร้อนรน ไม่มีใครเห็นตองตั้งแต่เช้ามืด ชัยวัฒน์วิ่งไปที่เพิงพักคนงาน กลิ่นเหม็นของขยะลอยฟุ้งรอบตัว ของใช้ของตองกระจัดกระจายบนพื้น สร้อยคอเงินนั้นหายไปจากที่นั่น ชัยวัฒน์รู้สึกถึงลางร้ายในใจ เขามองไปที่โกดังร้างในระยะไกล เงามืดเคลื่อนไหวในแสงเงา เสี่ยดำอาจพาต๋องไปที่นั่น ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้า แต่ความกลัวก่อแน่นในใจเขา ทุกย่างก้าวอาจนำไปสู่อันตราย ความจริงกำลังรออยู่ในเงามืด ท้องฟ้าชายฝั่งระยองมืดครึ้มด้วยเมฆหนา กลิ่นฝนเปียกชื้นผสมกลิ่นคอนกรีตเก่า เสียงลมพัดผ่านโกดังร้างดังหอนน่าขนลุก ชัยวัฒน์ยืนหน้าประตูโกดังด้วยใจเต้นรัว ตองหายไปและความกลัวครอบงำเขา มือของเขากำโทรศัพท์ที่มีภาพมีด ภาพนั้นเผยคราบเลือดของเสี่ยดำ ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ามัน ประตูโกดังส่งเสียงดังเอียดเมื่อเปิด กลิ่นสนิมและน้ำมันเครื่องลอยฟุ้ง แสงสลัวจากหลอดไฟเก่ากระพริบไม่หยุด ชัยวัฒน์ก้าวเข้าไปด้วยเท้าสั่นเทา พื้นคอนกรีตเย็นเฉียบใต้รองเท้าบูท เงาดำเคลื่อนไหวในมุมมืดด้านใน ชัยวัฒน์รู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เขากระซิบเรียกชื่อต๋องเบาๆ ไม่มีเสียงตอบนอกจากลมพัดผ่าน ชัยวัฒน์เห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนบนพื้น รอยเท้านั้นนำไปสู่ห้องเล็กด้านหลัง หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาดันประตูไม้ผุด้วยมือหนักแน่น กลิ่นเหม็นของของเน่าเสียโชยมา ตองนั่งกอดเขาอยู่ในมุมห้อง เด็กชายตัวสั่นด้วยความกลัวสุดขีด ชัยวัฒน์รีบเข้าไปกอดตองไว้แน่น ผิวของเด็กเย็นชืดเหมือนน้ำแข็ง ตองกระซิบว่าเสี่ยดำจับเขามา ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความโกรธที่พุ่งขึ้น เขาถามตองว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เด็กชายเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เสี่ยดำรู้เรื่องอดีตของชัยวัฒน์ เขาขู่จะฆ่าตองถ้าชัยวัฒน์ไม่หยุด ชัยวัฒน์รู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง ความทรงจำของนวลจันทร์ผุดขึ้นมา คืนที่เธอหายไปยังชัดในใจ กลิ่นเลือดและฝนยังหลอกหลอนเขา ชัยวัฒน์พาตองลุกขึ้นด้วยความระวัง เขาต้องพาเด็กชายออกจากที่นี่ แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอก เสี่ยดำยืนขวางประตูด้วยรอยยิ้มเย็น มือของเขาถือมีดเล่มใหญ่เปื้อนคราบ ชัยวัฒน์ผลักตองไปด้านหลังตัวเอง เขาจ้องเสี่ยดำด้วยสายตาไม่ยอมแพ้ เสี่ยดำหัวเราะด้วยเสียงแหบพร่า เขาบอกว่าชัยวัฒน์หนีความจริงไม่ได้ อดีตของเขาจะตามหลอกหลอนตลอดไป ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เขาถามว่าเสี่ยดำต้องการอะไรกันแน่ ชายคนนั้นโยนสร้อยคอเงินลงพื้น สร้อยของนวลจันทร์กลิ้งไปที่เท้า ชัยวัฒน์รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ เสี่ยดำรู้เรื่องลูกชายของเขา เขารู้ว่าตองคือเด็กที่หายไป ชัยวัฒน์จ้องตองด้วยความตื่นตระหนก เด็กชายร้องไห้ด้วยความสับสน เสี่ยดำก้าวเข้ามาด้วยท่าทางคุกคาม มีดในมือเขาสะท้อนแสงหลอดไฟ ชัยวัฒน์คว้าก้อนอิฐจากพื้นขึ้นมา เขาขว้างมันไปที่เสี่ยดำเต็มแรง ก้อนอิฐกระทบไหล่ชายคนนั้นดังปัง เสี่ยดำโซเซแต่ยังยืนได้มั่นคง ชัยวัฒน์คว้ามือต๋องแล้ววิ่งออกไป เสียงฝีเท้าของเสี่ยดำตามมาติดๆ กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเลือดลอยในอากาศ ชัยวัฒน์วิ่งผ่านโกดังด้วยลมหายใจหอบ ต๋องสะดุดล้มลงบนพื้นคอนกรีต ชัยวัฒน์ดึงเด็กชายขึ้นด้วยความร้อนรน เขามองเห็นแสงจากประตูด้านนอก ฝนเริ่มตกหนักลงมาบนหลังคา เสียงฟ้าร้องดังสนั่นราวคำขู่ ชัยวัฒน์พาต๋องวิ่งฝ่าฝนไปที่รถ น้ำฝนเย็นเฉียบซึมผ่านเสื้อผ้า เขาดันต๋องเข้าไปในรถอย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์คำรามเมื่อเขาสตาร์ทรถ เสี่ยดำปรากฏตัวที่ประตูโกดัง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น ชัยวัฒน์เหยียบคันเร่งด้วยใจเต้นรัว รถพุ่งออกไปบนถนนเปียกลื่น กระจกหน้ารถเต็มไปด้วยหยดน้ำฝน ชัยวัฒน์มองต๋องที่นั่งตัวสั่นข้างๆ เด็กชายกอดตัวเองด้วยความหวาดกลัว ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องปกป้องเด็กคนนี้ แต่ความจริงเกี่ยวกับนวลจันทร์ยังมืดมิด เขานึกถึงสร้อยคอที่เสี่ยดำโยน มันเป็นของขวัญที่เขาให้เธอ ทำไมมันถึงอยู่ในมือของเสี่ยดำ ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความสงสัยที่เพิ่มขึ้น เขาขับรถไปที่โรงแรมเล็กในเมือง กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยในล็อบบี้ แสงไฟนีออนสว่างจ้าทำให้ปวดตา ชัยวัฒน์พาต๋องขึ้นไปที่ห้องพัก เขาล็อกประตูด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ต๋องนั่งบนเตียงด้วยสีหน้าหวาดกลัว ชัยวัฒน์ถามเด็กชายถึงสร้อยคอนั้น ต๋องเล่าว่าเขาได้มันจากกล่องเก่า กล่องนั้นเป็นของแม่ที่ตายไป ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความเจ็บในใจ นวลจันทร์อาจทิ้งบางอย่างไว้ให้ลูก แต่เสี่ยดำรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ชัยวัฒน์นั่งลงข้างต๋องด้วยความอ่อนล้า เขามองหน้าเด็กชายด้วยสายตาอ่อนโยน ใบหน้าของต๋องเหมือนนวลจันทร์อย่างน่าประหลาด ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเศร้า ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องหาความจริง แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย เขานึกถึงศพคนงานที่ถูกฆ่า รอยมีดบนศพนั้นโหดร้ายเกินบรรยาย เสี่ยดำอาจฆ่ามากกว่าหนึ่งคน ชัยวัฒน์รู้สึกถึงลางร้ายในใจ เขาต้องการคุยกับตำรวจอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาจะไม่ไปมือเปล่า เขามีภาพมีดเปื้อนเลือดเป็นหลักฐาน ชัยวัฒน์บอกต๋องให้พักผ่อนก่อน เด็กชายหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า ชัยวัฒน์นั่งมองฝนตกนอกหน้าต่าง เสียงน้ำหยดลงบนพื้นดังสม่ำเสมอ กลิ่นฝนผสมกลิ่นดินลอยเข้ามา เขานึกถึงคืนที่สูญเสียนวลจันทร์ มีบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกใคร ความลับนั้นหนักอึ้งในใจเขา ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความผิดที่เพิ่มขึ้น เขาอาจเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรม ต๋องอาจเป็นเหยื่อของความผิดนั้น ชัยวัฒน์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูภาพ มีดเปื้อนเลือดนั้นชัดเจนในแสงแฟลช แต่มีบางอย่างในภาพที่เขาไม่เห็น เงาคนที่สามซ่อนอยู่ในมุมมืด ชัยวัฒน์ขยายภาพด้วยมือที่สั่น ใบหน้าของเงานั้นดูคุ้นเคยอย่างน่ากลัว เขาเคยเห็นชายคนนี้เมื่อนานมา ความทรงจำเก่ากลับมาพร้อมความสยอง ชัยวัฒน์รู้ว่าเรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิด เสี่ยดำไม่ใช่ศัตรูเพียงคนเดียว มีคนอื่นที่รู้ความลับของเขา คืนนั้นเขานอนไม่หลับเลยสักนิด เสียงฝนยังคงดังก้องในหูเขา ความจริงกำลังรออยู่ในเงามืด แสงจันทร์สาดส่องชายฝั่งระยองในยามค่ำ กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นดินเปียกชื้น เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องราวคำราม ชัยวัฒน์นั่งในห้องพักด้วยใจเต้นรัว ต๋องหลับสนิทบนเตียงผ้าสีซีด ภาพในโทรศัพท์ยังหลอกหลอนในใจเขา เงาคนที่สามในโกดังร้างนั้น ใบหน้าคุ้นเคยที่เขาเคยลืมไป ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เขาขยายภาพด้วยนิ้วมือสั่นเทา ชายคนนั้นคือสมชายอดีตเพื่อนสนิท สมชายเคยรู้เรื่องนวลจันทร์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คืนที่เธอหายไปเขาอยู่ที่นั่น กลิ่นเลือดและฝนยังชัดในความทรงจำ ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความสับสนที่พุ่งขึ้น สมชายหายไปหลังจากคืนนั้นทันที ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน ชัยวัฒน์มองต๋องด้วยสายตาหนักอึ้ง เด็กชายอาจเป็นกุญแจสู่ความลับ เขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง ฝนหยุดตกแต่เมฆยังครึ้มท้องฟ้า กลิ่นเปียกชื้นลอยเข้ามาผ่านช่องกระจก ชัยวัฒน์ตัดสินใจต้องเผชิญหน้ากับสมชาย เขาจะไปที่โกดังร้างคืนนี้ ต๋องตื่นขึ้นด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ชัยวัฒน์บอกให้เด็กชายอยู่ที่นี่ เขาล็อกประตูห้องด้วยความระมัดระวัง ถนนเปียกลื่นสะท้อนแสงจันทร์สลัว ชัยวัฒน์ขับรถไปที่ไซต์ก่อสร้าง กลิ่นคอนกรีตผสมกลิ่นสนิมลอยฟุ้ง โกดังร้างดูน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เงามืดเคลื่อนไหวในแสงจันทร์จาง ชัยวัฒน์ก้าวลงจากรถด้วยใจเต้นแรง มือของเขากำไฟฉายคู่ใจแน่น แสงไฟฉายสาดส่องมุมมืดของโกดัง พื้นคอนกรีตเย็นชืดเต็มไปด้วยฝุ่น เขาได้ยินเสียงกระซิบจากด้านใน ชัยวัฒน์ก้าวช้าๆด้วยความระวังตัว กลิ่นน้ำมันเครื่องเก่าทำให้คลื่นไส้ เขามองเห็นเงาสองคนในห้องเล็ก เสี่ยดำยืนอยู่ข้างสมชายอย่างใกล้ชิด ทั้งสองคุยกันด้วยน้ำเสียงตึงเครียด ชัยวัฒน์ซ่อนตัวหลังกองลังไม้ เขาได้ยินชื่อนวลจันทร์ในบทสนทนา หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก สมชายพูดถึงคืนที่เธอหายไป เขาบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่คิด ชัยวัฒน์รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน สมชายรู้ความจริงเกี่ยวกับการตาย นวลจันทร์ถูกฆ่าด้วยมือของใครบางคน ชัยวัฒน์นึกถึงรอยมีดบนศพคนงาน มันเหมือนรอยมีดที่เขาเห็นในภาพ เสี่ยดำและสมชายอาจร่วมมือกัน ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น เขาต้องรู้ว่าเกิดอะไรกับนวลจันทร์ แต่แล้วสมชายหันมองมาทางเขา สายตาของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาถูกพบตัวแล้ว เสี่ยดำคว้ามีดจากตัวอย่างรวดเร็ว ชัยวัฒน์วิ่งออกจากโกดังด้วยความตื่นตระหนก เสียงฝีเท้าดังตามหลังเขาอย่างไกล ลมหายใจของเขาหอบหนักในลำคอ ฝนเริ่มตกอีกครั้งเปียกเสื้อผ้า ชัยวัฒน์ซ่อนตัวหลังกองทรายเปียก กลิ่นดินและน้ำฝนผสมกันรุนแรง เขามองเห็นเงาของสมชายในแสงจันทร์ ชายคนนั้นถือมีดด้วยท่าทางพร้อมฆ่า ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาหนีไม่พ้นนาน เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ ชัยวัฒน์ลุกขึ้นด้วยความกล้าหาญ เขาตะโกนเรียกสมชายด้วยเสียงดัง สมชายหยุดชะงักด้วยสีหน้าประหลาดใจ ชัยวัฒน์ถามถึงนวลจันทร์และต๋อง สมชายหัวเราะด้วยน้ำเสียงขมขื่น เขาบอกว่าชัยวัฒน์ไม่รู้ความจริงเลย นวลจันทร์ไม่ได้ตายในคืนนั้น เธอหนีไปและทิ้งต๋องไว้ข้างหลัง ชัยวัฒน์รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ นวลจันทร์ยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง สมชายบอกว่าเธอเปลี่ยนชื่อใหม่ เธอต้องการลืมอดีตทั้งหมดของเธอ แต่เสี่ยดำตามหาเธอจนเจอเมื่อเร็วๆนี้ ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความสับสนที่พุ่งขึ้น ทำไมนวลจันทร์ถึงทิ้งลูกชายไว้ สมชายบอกว่าเธอหนีจากความกลัว มีคนต้องการฆ่าเธอในคืนนั้น ชัยวัฒน์นึกถึงความทรงจำที่เลือนราง เขาจำได้ว่าเขาทะเลาะกับนวลจันทร์ คืนนั้นมีคนอื่นอยู่ในบ้านด้วย สมชายยิ้มด้วยรอยยิ้มน่าสะพรึงกลัว เขาบอกว่าเขาคือคนที่อยู่ที่นั่น ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความเย็นในกระดูก สมชายอาจเป็นคนที่ทำร้ายเธอ แต่แล้วเสี่ยดำก็ปรากฏตัวด้านหลัง มีดในมือเขาสะท้อนแสงจันจาง ชัยวัฒน์ผลักสมชายแล้ววิ่งหนีอีกครั้ง ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นทางชัด เขาวิ่งผ่านกองอิฐและเครื่องจักร กลิ่นโคลนและน้ำมันลอยฟุ้งรอบตัว ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องกลับไปหาตอง เด็กชายอาจตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง เขาขับรถกลับโรงแรมด้วยใจเต้นรัว ถนนเปียกลื่นทำให้รถไถลเล็กน้อย เมื่อถึงห้องตองยังหลับอยู่เงียบๆ ชัยวัฒน์นั่งลงข้างเด็กชายด้วยความโล่งใจ แต่ความจริงที่ได้ยินยังหลอกหลอน นวลจันทร์มีชีวิตและซ่อนตัวอยู่ ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องตามหาเธอ แต่สมชายและเสี่ยดำจะไม่ยอมง่ายๆ เขามองโทรศัพท์และภาพมีดนั้น คราบเลือดอาจไม่ใช่ของคนงาน มันอาจเป็นของคนที่รู้มากเกินไป ชัยวัฒน์รู้สึกถึงลางร้ายในใจ เขานึกถึงสร้อยคอของนวลจันทร์ ต๋องบอกว่ามันอยู่ในกล่องเก่า กล่องนั้นอาจมีเบาะแสที่สำคัญ ชัยวัฒน์ตัดสินใจถามต๋องในตอนเช้า เขาจะพาเด็กชายไปที่สถานีตำรวจ แต่ตอนนี้เขาต้องปกป้องต๋องให้ปลอดภัย แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา กลิ่นฝนยังคงลอยอยู่ในอากาศ เสียงคลื่นทะเลดังก้องจากระยะไกล ชัยวัฒน์รู้สึกถึงความหนักในใจ ความลับของนวลจันทร์ยังไม่กระจ่าง สมชายรู้มากกว่าที่เขาบอกออกมา ชัยวัฒน์นึกถึงคืนที่เธอหายไป มีบางอย่างที่เขายังจำไม่ได้ เขาอาจมีส่วนในโศกนาฏกรรมนั้น ตองขยับตัวในความฝันด้วยความกระสับกระส่าย ชัยวัฒน์มองเด็กชายด้วยสายตาอ่อนโยน เขาจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายตอง แต่ความจริงอาจน่ากลัวกว่าที่คิด เช้าวันใหม่กำลังจะมาถึงช้าๆ แสงแดดเริ่มส่องผ่านเมฆหนาที่ยอดฟ้า กลิ่นคอนกรีตและน้ำเค็มจะกลับมา ชัยวัฒน์รู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ามัน ความลับกำลังรออยู่ในเงามืด